ผมนิกรจำนงในฐานะกรรมาธิการซึ่ง เป็นตัวแทนของคณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของ ผู้ออกกฎหมายนี้นะครับคุณสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้อง หมายถึงร่างที่ถือเป็นร่างหลักคือผมนำเรียนว่าที่มาของ ของมาตราสิบสี่เนี่ยนะครับคือเอ่อมันมัน มันเป็นมาตราสุดท้ายแล้วนะครับจริงๆแล้วเป็นมาตราสุดท้ายเรา เอ่อเกลามาเนี่ยมันมีสามร่างแล้วก็มีโทษ ปรับเป็นพินัยก็มีจริยธรรมก็มีแล้วก็มีมีโทษ ของภาคเอกชนก็มีนะครับ ว่าถ้าเอกชนเราเชิญมาแล้วไม่มาเราจะทำกันยังไงคือมีรายละเอียดเราพยายามจะเสริมอาวุธในการทำงานของ สมาชิกรัฐสภาเนี่ยทั้งทั้งสองสภาเนี่ย ให้เท่าที่ได้ผมยังเคยเปรียบเปรยว่าเราเคยมีดาบแล้วก็สุดท้ายก็ก็ไม่ใช่ตอนหลังเนี่ยเหลือ เหลือแต่มีดปอกผลไม้ เล็กๆเล่มเดียวนะครับก็เลยเขียนไว้ว่าอย่างนี้ครับ เหลือข้อนี้ข้อเดียวแล้วที่เป็นโทษก็คือว่า ในร่างเดิมเนี่ยนะครับ ที่มาเนี่ยใช้คำว่าให้ถือว่านะครับให้ถือว่า แล้วก็ต่อจากนั้นในการพิจารณาในชั้นสภาผู้แทนราษฎรเรามีการปรับปรุงว่าการเรียกตามมาตราเจ็ดหรือแปดเนี่ยถ้าไม่ไม่มาแถลงข้อเท็จจริงนะครับ หรือให้แสดงความเห็นตามที่คณะกรรมการเรียกตามมาตราเจ็ดหรือแปด โดยไม่มีเหตุผลอันสมควร นี่นะครับ หรือจงใจส่งเอกสารหรือข้อเท็จจริงหรือแจ้งข้อความอันเป็นเท็จต่อคณะกรรมาธิการ การการให้ให้ ข้อมูลเท็จก็ดีแจ้งความอันเป็นเท็จก็ดีเนี่ยถือว่า มันมันก็เป็นความผิดร้ายแรงแต่เนื่องจากว่าในส่วนนี้เองเนี่ยโดยไม่มีเหตุอันสมควรก็คือว่าไม่ได้มามันก็เข้าด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย ที่เราเขียนไว้เนี่ยนะครับ ร่างที่มาเนี่ยให้ถือว่าแล้วเพิ่มนะครับเพื่อให้เป็นความผิดทางวินัยเนี่ยเพิ่มคำว่าไม่รักษาประโยชน์ของทางราชการนะครับเข้าไปนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับพรบระเบียบข้าราชการพลเรือนนี่คือเป็นที่มาของมาตราสิบสี่ ทีนี้ในตอนที่พิจารณากันในชั้นสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย คำว่าให้ถือว่าเนี่ยเป็นประเด็นมากนะครับเป็นประเด็นว่า มันจะแรงไปไหมนะครับในการชี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่สามารถจะลงโทษเองได้มีความพยายามที่จะ เสนอให้ลงโทษเองแต่ว่าเราเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเราทำได้อย่างเดียวคือมีหนังสือจากประธานกรรมาธิการเนี่ยไปยัง ผู้ที่มีอำนาจแต่งตั้งโยกย้ายเขาเท่านั้นเองว่า คนเนี้ยนะครับ ไม่ให้ความร่วมมือหรือว่าให้เป็นเท็จแล้วให้ลงโทษทางวินัยแต่คำที่เราใช้เนี่ยในร่างเดิมเนี่ยมาเป็นว่าให้ถือว่า ผมเองเนี่ยเป็นกังวลจากคำนี้อยู่มากก็พยายามค้นหาพยายามไปพูดคุยกับนักกฎหมายแล้วคำว่าสันนิษฐานว่าเนี่ยผมเป็นคนเสนอเอง ครับในที่ประชุมกรรมาธิการว่าใช้คำนี้มันโทนดาวลงมาหน่อย ทีนี้หลังจากนั้นมาเนี่ยครับหลังจากมีการพิจารณาเพราะตรงนี้เป็นหัวใจมันเป็นโทษเดียวที่จะมีนะครับแล้วก็มีคนให้ความเห็นกับกับกับผมที่ไปคุยนักนักกฎหมายผู้ใหญ่เนี่ยว่ามันเป็นสองอย่าง ให้การเท็จ ให้ข้อมูลนั้นเป็นเท็จเนี่ย มันต้องผิดอยู่แล้ว ผิดวินัยแต่ว่าในลักษณะของการไม่ได้มาคล้ายๆว่าเราไปเขียนกฎหมายซ้อนสองอันเข้าด้วยกัน ดังนั้นเนี่ยพอให้สันนิษฐานว่าก็กลายเป็นว่าคุณให้ให้ข้อมูลที่เป็นเท็จก็สันนิษฐานว่าด้วยหรือ ดังนั้นเนี่ยหลังจากไปการพูดคุยแล้วสุดท้ายเนี่ยใช้วิธีว่าผมได้พูดคุยกับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มีข้อโต้แย้งเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นการภายในนะระหว่างนั้นเนี่ย ปรากฏว่าได้ข้อสรุปว่าอย่างนี้ครับท่านประธานว่า เอาไปให้เราเหลืออยู่อย่างเดียวแล้วก็คือทางวินัยแล้วทางวินัยเนี่ยเราไม่สามารถจะไปกำหนดว่าเป็นร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงมันขึ้นอยู่กับในหน่วยนั้นๆว่าโทษทางวินัยของเขาเป็นอย่างไรแล้วแต่หัวหน้าเขาเลยว่าว่าจะว่ายังไงนะครับ ดังนั้นเนี่ยในในชั้นนี้เนี่ยนะครับ ในความเห็นที่ว่าคำว่าสันนิษฐานว่าเนี่ยนะครับและยังมีความเห็นจากท่าน ท่านรองประธานมีความเห็นว่าให้กลับไปใช้ คำว่า ให้ถือว่านะครับกลับไปตามเดิมซึ่งซึ่งตรงนั้นเนี่ยมีการพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งมีการ return แล้วก็ผมผมไม่ได้อยู่ตอนนั้นเนี่ยแล้วก็ทราบว่ามีความเห็นคล้ายๆว่ามันก้ำกึ่งมากดังนั้นเนี่ยผมพิจารณาแล้วนะครับ เอ่อ เอ่อเห็นว่าถ้าหากว่าจะไปใช้คำว่าให้ถือว่าเนี่ยนะครับผมคุยกับเจ้าของกฎหมายแล้วคุณสฤษดิ์พงศ์ก็ก็เห็นว่าอย่างนั้นสสหลายท่านที่เคยโต้แย้งก็สรุปสุดท้ายว่า เอาเป็นว่าให้ถือว่าเลยเพราะเราไม่มีอำนาจอะไรแล้วแล้ว แม้ว่าเราจะเขียนไว้ถือว่าก็ขึ้นอยู่กับเจ้านายเขาอยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าไปสันนิษฐานว่ามันก็ลอยไปเลยแล้วก็เท่ากับว่าไอ้มีดปอกผลไม้เล่มเล็กๆเราก็จะไม่มีก็เลยเลยมีความเห็นท่านประธานครับว่าให้ ให้ใช้กลับไปใช้คำว่าให้ถือว่าก็ผมก็ไม่ติดใจแต่อย่างใดครับท่านประธานครับ
ขออนุญาตครับตะกี้